ช่วยกันดูแลนะครับ ก็หวังว่าการศึกษาในจังหวัดพิษณุโลกถ้ามาจากหนองมะพร้าวมาจากชุมชนแปดด้านอุทิศนะครับ
เป็นคุณครูนะคะซึ่ง
ท่านผอ.โคงนะครับและท่านที่ใหม่ที่สุดก็คือรองที่เข้าทั้งสองท่านที่เข้ามาสู่พ่อบ้านท่านเป็นผู้บริหาร ท่านพ่อบ้านก็กล่าวอ้างว่าเก็บอย่างที่กล่าวอ้างหรือเปล่า นะครับท่านก็มาด้วยความรู้ความคุ้นเคยกับท่านแต่ก็เคยเห็นหน้าเห็นตากันมานะครับ แล้ว ทำให้อยู่เรียนรู้การสอนและ ผู้บริหารรวมทั้งปัจจุบันง่ายนะ ก็เชื่อว่าประสบการณ์ก้าวขึ้นมาแล้วก็ต้องขอก้าวไปให้สุด ให้ใช้ชีวิต ในเรื่อง ประสบการณ์ชีวิตที่ผ่าน ในระดับประถมศึกษา นี่
นะครับเดี๋ยวขออนุญาตให้ท่านเนี่ยนั่งประจำที่ก่อนเนาะนะครับเดี๋ยวเราจะเป็นการมอบเราจะมอบช่อดอกไม้ในครั้งเดียวกันเลยนะครับเพื่อแสดงความยินดี ขออนุญาตนิดนึงนะครับเดี๋ยวให้ท่านเรียนเชิญท่านผู้อำนวย
ปิ่นทองผมต้องไปนอนที่บ้านปิ่นทอง นะครับที่ใครแก้ไม่ได้เนี่ย ผมบรรจุวันที่1คะแนนที่ระหว่างในการอบรมเนี่ย เสร็จหมดแล้วแต่ไม่ถูกประสงค์ไปได้ นะครับแรกเขาบรรยายที่เขต1ครึ่งชั่วโมง กว่าในการโรงเรียนอนุบาล พิษณุโลกท่านต้องเดินเลย นะครับเนี่ยกับเช้าวันที่5เนี่ย ท่านไปหาดูเอาเลยนะรองเท้าโรงเรียนอนุบาลใส่ไม่ครบแต่คืนวันที่4ครูคอจสไปอยู่อนุบาลยัง นะต้องติดตามด้วยนะการเครือข่ายทั้งหมดทั้งสองบอร์ดเนี่ย เขา เรียงมาเลย เขตเขาก็จะส่งขึ้นลง แล้วที่อยู่6 ปีนั้นไหม อยู่ที่
ท่านแรกนะครับรองกมลวันพาบางครับ ท่านที่ ทุกท่าน ที่มาส่ง
โทนเอี่ยมสะอาดนะคะ ท่านผอ.เฉลียวคำดี ท่านผอ.ไม่เหมือนอยู่ที่โรงเรียนนะคะ เมื่อเรามารับตำแหน่งใหม่ มีความโชคดีนะคะ ที่ได้มีโอกาสมา ก้าวสู่มาตรฐานนะคะ ที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
รัศมีว่องทอง ท่านผู้อำนวยการสกสพจังหวัดพิษณุโลกชื่อรวิวรรณขุนไกรค่ะ มาจากนครไทยก็คือการเป็นข้าราชการที่ดี เพราะว่าไม่มีสิ่ง คุณครูจาก อำเภอบาง